สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ ยามเย็นของวันพฤหัสบดีที่ หก สิงหาคมค่ะ ลุงมนมาขึ้นสินค้าเรียบร้อยนะคะคูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด ดี ที ค่ะ อุปกรณ์ใบมีดดันดินนาแล้วก็ผานพวนผานห้าโค้งหกใหม่จาก แอล ซี เอส นะคะ ขึ้นรถขนส่งลุงมนสายซิ่งเรียบร้อยค่ะ เตรียมจะส่งให้คุณลูกค้านะคะ ที่อำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำภูค่ะ ตัวนี้คุณลูกค้าโอนจองมัดจำไว้นะคะ แล้วก็ได้ฤกษ์รับสินค้าวันพรุ่งนี้นะคะ เจ็ด สิงหาคมค่ะ ขึ้นรถขนส่งเรียบร้อย เตรียมออกเดินทางจะส่งกันนะคะ ทางร้านของเราต้องขอขอบพระคุณคุณอาบานจีและครอบครัวมากๆค่ะ ตัวนี้โอนจองจบกลางอากาศด้วยนะคะ ขอบพระคุณสำหรับความไว้วางใจ พรุ่งนี้ปลายทางที่หนองบัวลำภูรอรับช้างส้มคันงามหน้าบ้านได้เลยนะคะ คุณลูกค้าท่านใดมองหารถแทรกเตอร์มือสองหรืออุปกรณ์ต่อพ่วงอยู่ สอบถามสั่งซื้อได้เลยค่ะ ร้านอยู่กำแพงเพชร มีบริการส่งทั่วประเทศนะคะ ขอบพระคุณค่ะ